นะคะช่วงนี้เราจะพูดคุยกับคุณสุรพงษ์กรจันทึกประธานมูลนิธิผสานวัฒนธรรมนะคะสวัสดีค่ะคุณสุรพงษ์คะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณพรวดีคุณรัชตาครับ
ค่ะโดยโดยคำนิยามค่ะเด็กกลุ่มนี้หนึ่งร้อยยี่สิบหกคนเขามาอยู่ที่อ่างทองก็เลยถูกดำเนินคดีในแง่มุมของการค้ามนุษย์หรือเปล่านะคะการเอาเอาเข้ามาเพื่อสนับสนุนให้โรงเรียนขนาดเล็กยังอยู่ได้แต่ทีนี้มีคำถามค่ะเขามาปรากฏตัวอยู่ที่อ่างทองสรุปแล้วเขาควรจะต้องถูกส่งกลับไหมคะ
ครับต้องต้องเรียนนะครับว่าเรื่องของการศึกษานะครับประเทศไทยมีนโยบายเรียกว่า Education for All คือให้การศึกษากับทุกคนตั้งแต่ปี สองห้าสี่แปด แล้วมีมติครม. ห้า กรกฎาคม สองห้าสี่แปด มีระเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยการรับนักเรียนนักศึกษาเรียนปี สองห้าสี่แปด ที่จะรับเด็กคนเข้าเรียนนั้นถ้าเด็กพอเข้ามาเรียนปั๊บเนี่ยโรงเรียนมีหน้าหน้าที่รับพอรับแล้วเด็กไม่มีเลขไม่มีข้อมูลอะไรเลย
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะให้ตัว G เอาไว้เอาไว้ก่อนนี่เป็นขั้นตอนปกติ
ค่ะ
นะครับแต่จากจากนั้นเนี่ยแล้วก็ดำเนินการที่จะให้เปลี่ยนจากตัว G เนี่ยเป็นเลขสิบสามหลักโดยทางมหาไทย
ค่ะ
ค่ะ
มหาไทยก็จะเข้ามามาดูแลต่อออกเลขสามหลักให้ถูกต้องเป็นไทยก็ได้เลขสิบสามหลักแบบคนไทยไม่ใช่ไทยก็ได้เลขสามหลักแบบไม่ไม่ใช่ไทย
อืม
ซึ่งเราเราทำมันตั้งแต่ปีสองห้าสี่แปดจนถึงปัจจุบันดังนั้นเรื่องการเรียนสำหรับเด็กกลุ่มนี้ครับไม่มีปัญหาครับเข้ามาได้มายังไงไม่รู้นะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ถึงหน้าโรงเรียนโรงเรียนรับได้เรียนยังถูกต้องได้โรงเรียนก็รับเงินจากสารลายหัวมาให้ก็จัดสรรให้เด็กไปก็ดูแลกันไปอันนี้เป็นเรื่องเรื่องปกตินะครับแต่เรื่องต่อมาครับคำถามก็คือว่าเด็กเนี่ยเข้าเมืองผิดกฎหมายแล้วเรียนได้ไหม
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
สมมตินะครับสมมติว่าไม่มีหลักฐานในการเข้า เรื่องการเข้าเมืองผิดกฎหมายก็เป็นหน้าที่ของตำรวจเป็นหน้าที่ตม
อืม
ไม่ใช่เป็นหน้าที่ของกระทรวงศึกษาธิการคือการที่รับเด็กเข้าเรียนเขาก็รับเด็กเข้าเข้ามาถ้าเด็กมีหน้าหน้าโรงเรียนก็รับรับรับเข้ามาเรียนส่วนการตรวจสอบว่าการมาไงก็เป็นหน้าที่ของตำรวจและตมต่อไปเป็น
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
คนเข้าเมืองต่อไปทีนี้คำถามต่อมาคือว่าอ้าวแล้วเด็กคนนี้เราเนี่ยผิดกฎหมายคนเข้าเมืองไหม
ค่ะ
ค่ะ
เท่าที่ฟังจากข่าวแล้วครับเจ้าที่ยังไม่ตั้งข้อหาเข้าเมืองผิดกฎหมายกับเด็ก
ค่ะ
นะครับเพียงเพียงแต่ว่าไปตั้งกับคนอื่นแล้วก็เด็กเนี่ยเป็นอาจจะเรียกว่าเป็นเหยื่อของการเข้าเมืองที่เขาถูกนำพาเข้ามานะครับเมื่อเด็กเป็นเหยื่อครับ
อืม ค่ะ
เราไปตั้งข้อหากับคนอื่นเนี่ยนะครับ ในกระบวนการเนี่ยแค่ตั้งข้อหาเนี่ย ในรัฐธรรมนูญยังถือว่าผู้ที่ถูกตั้งข้อหาเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่
ค่ะ
อืม
เราจะทำเขาแบบคนที่ ต้องต้องโทษมีความผิดแล้วไม่ได้เมื่อเขายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่เด็กเหล่านี้ก็ยังแค่เป็นข้อข้อสงสัยว่าอยู่ในกระบวนการนี้หรือเปล่ายังไง
อืม
นะครับเมื่อเด็กยังอยู่ในกระบวนการที่ต้องสงสัยอยู่เราจะไปทำเด็กในฐานะที่เขาเป็นเหยื่อหรือเป็นอะไรที่เข้ามาผิดกฎหมายไม่ได้
อืม
อืมหมายถึงว่าจะไปผลัก
ค่ะ
เมื่อไม่ได้เห็นว่า
ดันเขาออกแบบนี้ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับเพราะว่า กระบวนการยังไม่ถึงที่สุดเรายังไม่รู้ว่ามีการเอาเด็กเข้ามาจริงไหม
ค่ะ
เข้ามายังไงศาลยังไม่ได้ตัดตัดสินเมื่อศาล
ค่ะ
อืม
ไม่ตัดสินเราก็ต้องเอาเด็กเอาไว้เอาไว้ก่อนและคุ้มครองเด็กเอาไว้ก่อน
ค่ะ ค่ะ
อืม
คุ้มครองไงก็ให้เรียนครับให้เรียนให้ให้อยู่ ต่อไปไปก่อนจนกว่าศาลจะตัดสินชัดเจนแล้วว่าโอ้มีกระบวนการพาเข้ามาจริงนะ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เข้ามาจริงเราถึงจะยอมรับว่าโอ้มันมีการ ทำผิดกฎหมายจริงๆเราต้อง
อืม
อืม
ส่งเด็กคนนี้กลับตามพรบคนเข้าเมือง
ค่ะเท่ากับ
และการส่งกลับนะครับ
อืม
ว่าจะต้องพิสูจน์ให้ได้ก่อนใช่ไหมคะคุณสุรพงษ์ว่าเด็กกลุ่มนี้มีการขนเด็กเข้ามาเพื่อที่จะด้วยเหตุผลบางประการใดๆก็ตามแต่เมื่อเด็กอยู่ในผืนแผ่นดินไทยแล้วต้องให้การดูแลตามอนุสัญญาคุ้มครองเด็กด้วยอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตามกฎหมายไทยเลยครับ ครับเราต้องเราดูแลตามกฎหมายกฎหมายเรื่องเรื่องของคนเข้าเมืองเรื่องกฎหมายไหนไม่อนุญาตให้เจ้าที่ผลักดันเด็กออกไป
ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
คำว่าผลักดันเด็กนะครับคือคือตอนนี้เรากำลังกระบวนการผลักดันเด็กเนี่ย
ค่ะ
ไม่มีในกฎหมายนะครับถ้าเจ้าที่ผลัก
ค่ะ
อืม
ดันเด็กเนี่ยหมายถึงเราทำผิดกฎหมายละ
ค่ะ
ค่ะ
กฎหมายคนเข้าเมืองใช้ในการจะส่งกลับ
อืมค่ะ
แล้วก็ส่งกลับเมื่อเมื่อมันจบเรื่องแล้ว
อืม ค่ะ
นะครับคือศาลตัดสินเรียบเรียบร้อยแล้วถึงเข้ากระบวนการส่งกลับได้แต่เดียวกันครับ
อืม
ค่ะ
ก็มีอีกช่องทางครับที่เจ้าที่อาจใช้นะครับคือ เราถือว่าเขาเนี่ยรับสารภาพ
ค่ะ
นะครับครับรับสารภาพก็สามารถ ส่งกลับได้เลยโดยไม่ต้องให้ศาลตัดสินทีนี้คำว่ารับสารภาพครับถ้าเกิดเป็นเด็กเด็กรับสารภาพได้ไหม
อื ม
อื
อืมเพราะเด็กตอนนี้
มๆ ๆผู้เยาว์นะคะ
พ่อแม่เขายังยัง
มองในฐานะที่เขาเป็นเหยื่ออยู่ด้วย
ยังไม่รู้เลย
อืม
ใช่ครับเขาเขาสมัครใจนะการการที่เขาจะกลับไปนะครับเขาต้องปลอดภัยด้วยนะฮะ
อืม
ถึงแม้ว่าเขาอยากกลับแต่ว่าเรารับภัยเราต้องส่งไปอย่างปลอดภัยแต่ถามว่าความฝั่งนู้นน่ะเรารับรองความปลอดภัยยังไง
อืม
ค่ะ
อืม
พ่อแม่เขา ชัดเจนไหมที่จะรับกลับ
อืม
และ
อืม
เราส่งเข้าไปพม่าเนี่ย รัฐบาลพม่า
ค่ะ
พร้อมจะรับกลับไหม
ค่ะ
การส่งกลับนะครับการส่งของต้องมีคนคนรับ
ค่ะ ค่ะ
พม่าต้องตรวจสอบชื่อเขาว่าเขาเป็นคนพม่าจริงๆถึงจะรับได้
ค่ะ
อืม
กรณีเด็กเหล่านี้เขาจะเป็นเด็กไร้สัญชาติ
อืม ค่ะ
อืมค่ะ
เมื่อไร้สัญชาติคือไม่มีข้อมูลในรัฐรัฐพม่าไม่ไม่ไม่รับรองเขาพม่าจะรับเขากลับอย่างถูกต้องได้ไง
ค่ะทีนี้คุณ
ค่ะ
เรื่องนี้ครับ
คุณสุรพงษ์คะถ้าถ้าสมมุติบอกว่าพม่าไม่ยอมรับถ้าเกิดว่าว่ากระบวนการในการผลักดันทางฝ่ายไทยบอกว่าคงจะต้องผลักดันกลับไปแต่ถ้าพม่าเอ่อเมียนมาไม่รับขึ้นมาเพราะเพราะไม่ชัดเจนว่าเด็กกลุ่มนี้เนี่ยเป็นสัญชาติเมียนมาจริงหรือเปล่าเป็นคนเมียนมาจริงๆหรือเปล่าเนี่ยแล้วอนาคตของเด็กกลุ่มนี้จะจะยังไงต่อไปนะคะเพราะว่าเบื้องต้นก็มีข้อมูลแค่บอกว่า เจอพ่อแม่เด็กๆแค่แปดคนเท่านั้นเองนะคะ
ครับสิ่งที่เราควรทำครับถ้าเอาถ้าเราเอาเด็กตั้งนะครับโดยอ้างว่าเราต้องช่วยเหลือเด็กครับเราต้องดำเนินการเรื่องสัญชาติให้เด็ก
อืม
นะครับก็ให้เด็กมีสัญชาติเลยครับ
อืม
ก็คือพ่อม่าถามว่าดำเนินการเรื่องสัญชาติให้เด็กยังไงนะครับดำเนินการตรวจสอบหาพ่อแม่เขาทำเป็นยื่นเรื่องให้เขามีสัญชาติพอมีสัญชาติที่ถูกต้องแล้วแล้วก็สามารถส่งกลับเขา
ค่ะ
เขาได้หรือว่าเขาอยู่ข้างในข้างในไทยนะครับเราก็ทำเอกสารแสดงตัวอย่างคนไร้สัญสัญชาติให้กับเด็กเหล่านี้
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็ดำเนินการเปลี่ยนการออกตัวตีให้เด็กละก็ออกเลขที่ที่ถูกต้องให้เด็กซึ่งรัฐไทยเราก็มีการออกเลขให้กับคนที่ไร้สัญชาติอยู่
ค่ะ
ค่ะ
เพื่อเขาอย่างน้อยเขามีเลขมีเอกเอกสารแสดงตนครับ
ค่ะ ใน ในสิ่งที่เกิดขึ้นกับเด็ก หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าคนเนี่ยค่ะ มันอาจจะเป็นภาพสะท้อนถึงปัญหานี้ในการจัดการได้ค่อนข้างจะชัดเจนเลยนะคะ มีข้อมูลว่าอาจจะมีเด็กอยู่ราวๆที่เป็นเด็กตัวจีนเนี่ยอยู่ราวๆ แปดหมื่น คนใน หก จังหวัดของไทยในปัจจุบันค่ะ ดังนั้นแล้วหน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรจะหยิบเอากรณีนี้เป็นกรณีศึกษาเพื่อหาทางจัดการให้มันชัดเจนและถูกต้องยึดอยู่บนกฎหมายฉบับเดียวกันได้ไหมคะ เพราะดูเหมือนหน่วยงานความมั่นคงเขาก็จะมองในเรื่องของความมั่นคงเป็นหลักนะคะ
ครับจริงๆประเทศไทยเราได้ดำเนินการตามทั้งกฎหมายทั้งนโยบายในเรื่องเหล่านี้มาตลอดนะครับผมเองเนี่ยก็เป็นกรรมการของกระทรวงศึกษาธิการ
ค่ะ
ซึ่งตั้งมาเพื่อจะแก้ไขปัญหาเรื่องเหล่านี้เราทำงานเรื่องนี้มาเรียกว่าเกือบสิบสิบปีแล้วเพื่อจะเคลียร์สมัยก่อนต้องใช้ว่าเป็นแสนคนนะครับตอนนี้เรา
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็เคลียร์น้อยลงมาเรื่อยๆและการทำงานก็ทำงานร่วมกันทั้งตมทั้งสภาความมั่นคงแห่งชาติทุกหน่วยงานครับที่ทำงานเรื่องนี้เรามาประชุมร่วมกันเพื่อจะค่อยๆเคลียร์เลขตัวตัวเลขเด็กเหล่านี้ครับให้มีเลขสิบสามหลักที่ถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ
ทุกคนครับซึ่งก็ทำเคลียร์ไปตอนนี้ก็ใช้ว่าเกือบครึ่งครึ่งแล้วก็คงต้อง
ค่ะ
เคลียร์กันกันต่อแล้วก็เร่งรัดในการทำเรื่องเหล่านี้ต่อไปด้วยครับ
ค่ะ
ค่ะ เท่ากับว่าสำหรับเด็กกลุ่มนี้เนี่ย คือ คือทางฝ่ายที่เกี่ยวข้องควรจะให้การดูแลในเด็ก ๆ อยู่ในฝั่งแผ่นดินไทยก่อนอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่ครับก็ต้องให้ให้ให้เขาเรียนครับเรื่องแรกนะครับ
ค่ะ
ที่จริงควรจะเรียนโรงเรียนเดิมด้วยจนกว่าทุกอย่างมันจะชัด
อืม อืม
ชัดชัดเจนโอเคครับตอนนี้ขยับมามาแล้วเราก็ไม่ไม่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
กันครับ
ค่ะ
การขยับตรงนี้ผิดขั้นตอนกฎหมายนะครับก็ต้องให้เด็กไปเรียนนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ครับเด็กๆต้องอยู่ได้อย่างปลอดภัยแล้วก็ไปเรียนตอนนี้ต้องเรียนแจ้งเพิ่มเติมครับผมเช็คข้อมูลไปแล้วนะครับพบพบว่าเด็กอยู่ในภาวะที่หวาดกลัวครับ
ค่ะ อืม
ตามที่ข่าวเสนอว่าเจ้าที่พมบอกว่า เด็ก ดีไม่มีปัญหาไม่ไม่ไม่ใช่ครับเด็กเขาเรียนอยู่ปกติมีคนจำนวนมากแต่งเครื่องแบบมาล้อมเขามาสอบถามเขาแล้วย้ายเขาไปนู่นไปนี่เอาไปเขาไปอยู่ตรงนู้นเอาไปอยู่ตรงนี้ไม่สามารถให้ออกไปข้างนอกข้างนอกได้อันนี้เป็นการ เป็นการกดดันเด็กจำนวนมาก
ได้ค่ะ
ค่ะ
เด็กเนี่ยเข้ามาประเทศไทยเขาอยากจะเรียนเพราะว่าฝั่งเขาเนี่ยไม่สามารถเรียนได้ถ้าเขาอยู่ฝั่งนู้นจริงนะนะครับ
ค่ะ ค่ะ เอาละค่ะ
แล้วค่ะ
ถ้านอกจากนี้แล้วครับถ้าเด็ก
ขอบพระคุณค่ะ คุณสุรพงษ์ค่ะ ขอบคุณมากนะคะค่ะ
ครับยินดีครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ คุณสุรพงษ์กองจันทึกนะคะ ประธานมูลนิธิผสานวัฒนธรรมนะคะ